เป็นคนเก็บเงินไม่อยู่ ทำยังไงดีคะ
ในเรื่องของการเก็บเงินเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ยากมาก เพราะว่าคนเรานี่นะครับมันมีความต้องการที่จะใช้เงินอยู่เสมอ โดยเฉพาะที่เขาเรียกกันว่า impulse buying คือเวลาไปเจอของที่ชอบใจเนี่ยเราอยากจะซื้อ เพราะฉะนั้นวิธีที่จะเก็บเงินให้อยู่นะครับ อันที่หนึ่งเลยก็คือท่องไว้เลย ไม่ใช้ไม่ซื้อต่อให้ลดราคาก็ไม่ซื้อ แต่ทีนี้เวลาเราไปเจอของที่เราชอบอยู่ต่อหน้าใช่ไหมครับ หลาย ๆ ครั้งเลยเนี่ยเราไม่สามารถหักห้ามใจเราได้เลย เพราะฉะนั้นวิธีแนะนำเลยก็คืออะไร คืออยู่ห่างจากของที่เราเห็นของที่เราชอบอยู่ห่างมันไปเลย อย่างเช่นยกตัวอย่าง ถ้าเราเป็นคนที่ชอบเดินตลาดนัดก็อย่าไปเดินตลาดนัดหรือชอบเข้า Facebook หรือไลน์กลุ่มที่เกี่ยวกับของที่เราชอบ เราก็กด unfollow หรือถ้าให้หนักกว่านั้นเลยก็ leave group เลยออกจากกลุ่มนั้นไปเลยนะครับแล้วเมื่อเราไม่เห็นเราก็จะไม่ซื้อมันเอง อีกวิธีหนึ่งที่อยากจะแนะนำเลยก็คือ ถ้าเราชอบอะไรก็ตามชอบมากจริงๆ เรา mark มันเอาไว้ บอกตัวเราเองในใจว่าอีกหนึ่งอาทิตย์เจอกันนะ อย่าหนีไปไหนใช่ไหมครับ ผ่านไปหนึ่งอาทิตย์นะเราลืมไปแล้วล่ะว่าเราเคยอยากได้ของชิ้นนั้น หรือเรามาเห็นอีกทีหนึ่งความอยากมันจะหายไปละ เพราะฉะนั้นอยากได้อะไรนะครับ ยับยั้งชั่งใจตัวเองเอาไว้ แล้วก็ท่องเอาไว้ไม่ใช้ไม่ซื้อต่อให้ลดราคาก็ไม่ซื้อ และคำสุดท้ายนะครับที่อยากจะเรียนแนะนำเลยก็คือว่าของเล็กๆน้อยๆที่เราซื้อในวันนี้ เชื่อไหมครับ มันซื้อหลายๆทีเนี่ยมันรวมเป็นเงินก้อนใหญ่เลย ผมเคยเจอบางเคสเลยนะครับที่ชอบกินชานมไข่มุกมากๆ กินวันละ3แก้ว แก้วละ 35 บาท 3 แก้วต่อวันเนี่ยตีง่ายๆเลยคืออยู่ที่วันละ 100 บาท อาจจะดูต่อวัน100 บาทไม่เยอะนะครับ แต่ลองคิดดู 1 เดือนคือเท่าไหร่ 1 เดือนคือ 3,000 ปีหนึ่งคือเท่าไหร่ 36,000 36,000นี่นะครับบางทีเป็นค่าเทอมลูกเราได้เลย ลองพิจารณาดูนะครับว่าระหว่างเงินที่เสียไปโดยไม่มีประโยชน์ สามารถเอาไปใช้เพื่อเป็นประโยชน์กับครอบครัวเราได้มากน้อยแค่ไหนวอร์เรน บัฟเฟตต์กูรูการลงทุนของโลกก็เคยให้คำคมเตือนพวกเราเอาไว้นะครับตราบใดที่เรายังใช้จ่ายเงินสุรุ่ยสุร่ายอีกไม่นานนะครับในชีวิตเราต้องขายของที่จำเป็นเพื่อเอาเงินมาใช้จ่ายแน่นอนครับ